เอส หนึ่ง สารอนาบอลิก สารอนาบอลิกเป็นสารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือมนุษย์ผลิตขึ้น โดยมีคุณสมบัติคล้ายคลึงกับฮอร์โมนเพศชาย มีผลต่อการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ โดยทำให้มีการสะสมโปรตีน น้ำ และเกลือในเซลล์ของกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อมีขนาดโตขึ้น มีน้ำหนักมากขึ้น แต่จากการทดลองพบว่า แท้จริงแล้วกล้ามเนื้อที่โตจากการกระตุ้นจากยาจะมีน้ำและเกลือเข้าไปขัง ซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอลงเวลาหดตัว เนื่องจากบวมน้ำและเกลือ นอกจากนี้ยังมีผลทำให้เอ็นของกล้ามเนื้อเกิดการอักเสบและฉีกขาดได้ง่าย ในขณะฝึกซ้อมและแข่งขัน ยากลุ่มนี้มักใช้กับกีฬาที่ต้องการพลังกล้ามเนื้อมากในปริมาณที่สูง และใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน เช่น ยกน้ำหนัก มวยปล้ำ เพาะกาย กรีฑา เป็นต้น ผลข้างเคียง การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ผิดปกติ เช่น โกรธง่าย ฉุนเฉียว ความดันเลือดสูง และอาจทำให้เกิดโรคหัวใจ ไขมันในเลือดสูง ตับแข็ง มะเร็งตับ ผมร่วง การสร้างอสุจิลดลง อัณฑะฝ่อ หรือเป็นหมันในเพศชาย การทำงานของรังไข่ลดลง มีลักษณะคล้ายเพศชาย เช่น เสียงแตกห้าว มีขนหน้าอก หนวด เครา ในเพศหญิง เทสโทสเตอโรน เป็นฮอร์โมนเพศชายตัวหนึ่งที่ควบคุมลักษณะของเพศชาย ซึ่งหมายถึง ความแข็งแรงถ้านักกีฬารับประทานเข้าไป โดยจะตรวจจากอัตราส่วนระหว่างเทสโทสเตอโรนและอีพิเทสโทสเตอโรน